โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว BK SKYLIFT ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวตัว Nintendo Switch OLED นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดของทาง Nintendo นะครับ แล้วก็จะมีมาที่เป็นตัวใหม่ Nintendo Switch 2 นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงในเดือนมิถุนายนปี 2025 นี้นะครับ ซึ่ง Nintendo Switch นะครับOLED ตัวนี้ในปี 2025 เนี่ยนะครับยังมีความน่าซื้อหรือน่าสนใจ หรือมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ รายละเอียดภายนอกกล่องนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น โชว์ลักษณะ นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัว Nintendo Switch OLED นะครับจะมีสีขาวเนาะนะครับแล้วก็จะมีสีหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะโชว์ในลักษณะที่เป็น function mode นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างรูปแรกที่เราเห็นด้านบนนั้นจะเป็น Tabletop Mode นะครับก็คือเราสามารถเปิดฝาพับด้านหลังของมันเนี่ยแล้วก็เล่นเป็นลักษณะของหน้าจอโดยถอด Joy-Con ออกมาแบบนี้ได้นะครับต่อมาก็จะเป็น TV Mode นะครับก็คือเราจะมีตัว dock นะครับที่ตัวกล่องเนี่ยเขาแถมมาให้ แล้วก็จะมีลักษณะของ เหมือนกับจอยอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเอา Joy-Con 2ซ้ายขวาเนี่ยนะครับไปใส่นะครับได้แล้วก็สามารถเล่นเหมือนลักษณะจอย Xbox แบบนั้นได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Handheld Mode นะครับอันนี้ก็คือต่อกับหน้าจอปกติ แล้วก็สามารถที่จะนำไปเล่นภายนอกได้นะครับก็คือไม่ต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรเข้ากับไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะบอกว่าในภายในกล่องเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือตัวหน้าจอนะครับเป็นลักษณะของหน้าจอ OLED นั่นเองนะครับ2ก็คือลักษณะของ Joy-Con นะครับด้านซ้ายและก็ด้านขวาก็คือ 2 3นั่นเองนะครับ4เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ strip นะครับที่เอาไว้ล็อกกับข้อมือเราเวลาที่เราถอดออกมาเล่นเป็น Family หรือว่าเป็นแบบครอบครัวนั่นเองนะครับ5เนี่ยก็จะเป็น High Speed HDMI นะครับเอาไว้ต่อกับตัว dock ที่ผ่านหน้าจอทีวีนั่นเองนะครับ6เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัว dock และก็คือจะเอาจอหน้าจอของตัว Nintendo Switch ตัวนี้ OLED เนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วก็นำสาย HDMI เนี่ยต่อแล้วก็ต่อกับทีวีชั้นหนึ่งเพื่อเชื่อมต่อกันแสดงผลออกทางหน้าจอนั่นเองนะครับ7นะครับก็จะเป็น Joy-Con Grip ตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะนำ Joy-Con แยกนะครับ เหมือนข้อ 2 ข้อ 3เนี่ยเอามาต่อลงในส่วนที่ 7 แบบนี้ได้ก็สามารถเป็นจอย ให้มันจับถนัดมือขึ้นนั่นเองนะครับ8ก็คือจะเป็นสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จ AC adapter รู้สึกว่าจะเป็น 30 วัตต์นะครับตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 อย่างที่เราได้ภายในกล่องนั่นเองนะครับทางด้านขวาก่อนเลยนะครับด้านขวาก็จะเป็นโลโก้อันนี้ปกติไม่มีอะไรนะครับทางด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดในส่วนของสเปคกันต่อนะครับผมต่อมาก็จะเป็นภายในตัวกล่องของตัว Nintendo Switch OLED นะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกคือเรามาจากด้านล่างเนาะแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แกะออกมาเลยเนาะก็เปิดออกมาหน้าแรกเนี่ยเราจะเจอกับคู่มือเบื้องต้นนะครับหนึ่งคือปลั๊ก it in ก็คือเสียบเข้ากับตัวปลั๊กที่ติดอยู่ที่ห้องเราเองนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ใส่แล้วก็เสียบสายชาร์จเข้ากับ Nintendo Switch นะครับอันนี้เป็นปกติเนาะแล้วก็จะบอกว่ามันถอด Joy-Con เนี่ยออกจากหน้าจอยังไงนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนนะครับอะไรประมาณนี้แบตเตอรี่เนี่ยมันชาร์จโดยอัตโนมัตินะโดยเสียบเข้าไปที่หน้าจอนะครับภายด้านในเนี่ยเปิดออกมาก็จะเจอกับปกติเลยครับเวลาที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีใบคู่มือลักษณะนี้ออกมานะครับอันนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการ service เป็นแบบสอบถาม information ต่างๆนะครับก็เป็นใบตัวนี้นะครับ วางไว้เนาะตัวหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับคู่มือนะครับเป็น Nintendo Switch Nintendo Switch Lite นะครับ Important Information คือข้อมูลที่สำคัญนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้เปิดอ่านกันหรอกนะครับ เอาไว้ตรงนี้เปิดมาเนี่ยเราจะเจอกับตัว Joy-Con นะครับเป็นลักษณะของซ้ายกับขวานะครับที่เขาถอดมาลักษณะนี้นะครับ เป็นด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะเป็น Joy-Con ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับสองตัวเนาะ จากนั้นก็จะมีตัวหน้าจอที่เป็นจอ OLED แบบนี้นะครับมาเนาะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับผม อันนี้เป็นด้านข้างเนาะก็จะเป็นร่องสำหรับไว้เสียบตัวจอยนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเองนะครับก็จะมี ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม เบาเสียงเร่งเสียงนะครับแล้วก็จะเป็นช่องสำหรับการระบายความร้อนออกมาเนาะสำหรับพวกฮีทซิงอะไรต่างๆที่มันอยู่ข้างในนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นที่เสียบไมโครโฟนกับหูฟังเป็นแจ็ค 3.5 นะครับแล้วก็จะมีช่องตรงนี้ไว้สำหรับใส่ตัวการ์ดเกมนะครับเพื่อจะสามารถเล่นเกมนั้นได้โดยไม่ต้องดาวน์โหลดเกมนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่อง 2 ช่องนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยจะเอาไว้เสียบกับตัว dock เวลาที่เราต่อเข้ากับทีวีนะครับจะเป็นตัวล็อกไม่ให้ Nintendo เนี่ยขยับซ้ายขวาเองนะครับแล้วก็จะมีรูชาร์จที่เป็นอะแดปเตอร์ หรือว่าเป็นแบบ Type C นะครับด้านหลังก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของ Nintendo Switch ด้านหลังนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดพับเป็นแบบ ลักษณะนี้เพื่อตั้งเล่นได้นะครับรายละเอียดด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดที่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นช่องนะครับที่เอาไว้เสียบตัวของ SD card นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใส่ความจุได้นะครับได้ถึง2เทราไบต์หรือว่า 2,000 กิกนั่นเองนะครับเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนกับช่อง ลำโพงนะครับที่ออกมาเนาะนะครับ ช่องด้านล่างนะครับเวลาเปิดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้จะเป็นจอยนะครับที่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมีปุ่มนะบวกลบซึ่งจะเป็นปุ่มที่เวลาเราเล่นเกมอยู่แล้วเรากดเนี่ยมันจะเข้าสู่หน้าการ setting ตั้งค่าเองนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดนะครับเอาไว้ควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับตัวลูกเลื่อนตรงนี้นะครับ เอาไว้เดินซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่ ถ้าเราลองดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับรูปบ้านเห็นไหมครับ เอาไว้กดเข้าหน้า home นะครับมันจะกลับไปสู่หน้าเริ่มต้นนะครับโอเค ซึ่งรายละเอียดของมันเนี่ยนะครับ เมื่อเราลองพลิกดูลักษณะนี้นะครับ มันจะมีปุ่มที่เรียกว่า SL อยู่นะครับนี้นะครับ แล้วก็ SR นะครับ ใช้เหมือนกับ คล้ายๆกับเราเล่นเป็นแบบคู่นะครับ หรือว่าเล่น 2 คนเนี่ยสามารถถอดจอยคอนมาเล่นแบบนี้ได้นะครับ ก็อันนี้สำหรับเป็นผู้เล่นคนที่ 1 แล้วก็อันนี้จะเป็นของอีกคนหนึ่งนะครับ ก็สามารถควบคุมตรงนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านซ้ายเนาะก็จะมีปุ่มลบนะครับ ซึ่ง ปุ่มลบเนี่ยจะไม่ได้มีผลอะไรมากกว่าปุ่มบวกนะครับ ปุ่มบวกจะเป็นปุ่มกดและเข้าหน้า setting นะครับ แล้วก็จะมีลูกศรนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเล่น 2 คนเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องจำว่าปุ่มไหนเนี่ยเป็นปุ่ม X นะครับเราก็เทียบแบบนี้ X Y นะครับ B A อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีองค์ประกอบคล้ายๆกันเลยครับ มีลูกเลื่อนอะไรแบบนี้ปกติ แล้วก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราลองดูดีๆเนี่ยนะครับ มันจะแสดงเป็น รูปตัว C เนาะ หรือว่าอันนี้มันไม่แสดงนะครับ เป็นปุ่ม Capture นะครับ เวลาที่เราต้องการแคปหน้าจออะไรแบบนี้นะครับ ด้านบนที่เราเห็นว่ามี 2 ปุ่มนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เอาไว้เวลาที่เราเล่นแบบต่อเข้ากับจอนะครับ เราก็เหมือนกับเล่นคนเดียวใช่ไหมก็เหมือนกับปุ่มตรงนี้นี่แหละนะครับทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาดูชั้นที่2นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง 1 คือมีตัวสายชาร์จที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ Type C นะครับ 30 วัตต์นั่นเองนะครับหัวจะเป็นลักษณะ นี้นะครับ Type C นะครับ 30 วัตต์ ที่ล็อกข้อแขนเราเวลาที่เราเล่นเกมที่มันจะต้องเหวี่ยงตัวจอยคอนนะครับ การเวลาที่เราเหวี่ยงแล้วเนี่ยมันจะหลุดมือนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสายตัวนี้เอาไว้เสียบเข้ากับตัวจอยนั่นเอง เดี๋ยวลักษณะการเสียบเดี๋ยวผมมาเสียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะให้มา 2 ตัวนะครับ ซ้ายขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาก็คือตัวของ ฐานที่ใส่จอยตัวนี้นะครับ เอาไว้เล่นเวลาที่เราต้องการจับแบบถนัดมือ หรือว่าเราเอาหน้าจอมาตั้งเป็นแบบพับด้านหลังออกมา แล้วก็เสียบ ตัวที่เป็นจอยเนี่ยนะครับ เข้ากับตัว dock ตัวนี้นะครับ ก็จะ กลายเป็นเหมือนจอย Xbox ของเราแหละ ซึ่งก็จะจับถนัดมือมากกว่าการเล่นแบบ เสียบกับหน้าจอปกตินะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสาย HDMI นะครับ อันนี้เอาไว้เสียบกับตัว dock เพื่อที่จะต่อเข้าสู่โหมดทีวีนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว dock นะครับ dock ตัวนี้ก็คือเอาไว้เวลาที่เราต้องการเล่นเป็นแบบ Family หรือว่าเล่นเป็นแบบครอบครัวหลายๆคนนั่นเองนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นเนาะ อันนี้จะเป็นลักษณะภายนอกนะครับก็จะเขียนว่า Nintendo ตรงนี้นะครับ ด้านข้างเนาะ จะเป็นสายที่เสียบนะครับ USB นะครับ Type A นะครับตรงนี้เนาะ2ตัวนะครับเอาไว้เสียบเข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวหน้าจอทีวีหรือว่าจะเป็นจอยที่เราซื้อมาแยกกันเองนะครับ องค์ประกอบด้านล่างก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับผ้าหรือว่าเป็นเหมือนกับซิลิโคนเพื่อที่จะกันลื่นตัว dock นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะเสียบ ตัว Nintendo Switch ลงไปนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ผมมีการใช้งานไปแล้วประมาณ1เดือนถึง2เดือนนะครับก็ เริ่มแรกก็คือเราเปิดเครื่องปกตินะครับเหมือนกับโทรศัพท์เลยกดค้างก็คือเปิดหรือปิดนั่นเองนะครับส่วนถ้ากดทีเดียวก็คือปิดหรือเปิดในการพักหน้าจอมันไว้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้เนาะ จะมีสลับแบบนี้อันนี้มันแจ้งเตือนว่าจอยเราเนี่ยไม่ได้เสียบเข้ากับตัว dock อยู่นะอะไรเงี้ยต้องเชื่อมผ่านบลูทูธนะครับตัวจอยเนี่ยนะครับ หน้าจอจะสามารถสัมผัสได้นะครับแล้วก็ทัชสกรีนของมันค่อนข้างดีนะครับเห็นไหม นี่นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ หน้าจอนะครับอันนี้จะเป็นตัวเกมที่ผมโหลดมาแล้วเครื่องนี้จะเป็นเครื่องแปลงนะครับเครื่องแปลงก็คือเครื่องที่สามารถลงเกมได้โดยไม่ต้องซื้อตัวแผ่นเกมนั่นเองนะครับ นี้ผมจะต่อตัวจอยเข้ากับตัวเครื่องนะครับ มันจะขึ้นเป็นขอบขาวๆด้านข้างเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคจริงๆเปิดเครื่องมามันจะมีให้ setting แต่ว่าก็เป็น setting พื้นฐานครับในการเลือกภาษาเลือก ประเทศที่เราอยู่อะไรเงี้ยปกตินะครับไม่มีอะไรเนาะเราไปดูในตัวของ setting นะครับว่าหน้าตายังไงบ้างเนาะ setting เนี่ยเริ่มแรกก็จะเป็นตัว support health and safety นะครับอันนี้เป็นลักษณะของ information เวลาที่เครื่องมีปัญหาเราก็สามารถสแกนตรงนี้ไปได้นะครับอันนี้จะเป็น airplane mode นะครับก็จะมีตัว Bluetooth เนี่ยนะครับเราต้องเปิดเอาไว้เพื่อสามารถมันเชื่อมกับตัวจอนี้ได้นะครับ Wi-Fi เนี่ยเราจะเปิดไหมอะไรแบบนี้ในขณะที่เราอยู่ในโหมด Airplane นะครับ Screen Bright นะครับหน้าจอเนาะ อันนี้ ปรับระดับความสว่างอะไรก็ปกตินะครับต่อมาจะเป็น Bluetooth Audio ตรงนี้จะเป็นพวกเสียงอะไรต่างๆนะครับหูฟังไร้สายอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับ Screen Lock นะครับให้มันล็อกตัว Joy-Con ไหมเวลาที่เครื่องมัน sleep mode อยู่ก็คือหลังจากที่เครื่องอ่ะมันกด ปิดไปนี้ไปแล้วใช่ไหมครับปุ๊บ จอยมันจะล็อกนะครับต่อมาเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับหากเราไปอินเทอร์เน็ต setting นี้เดี๋ยวผมขอปิดโหมด Airplane ก่อนเนาะ โอเคนะครับเวลาที่เรากดไปเนี่ยมันจะ search หาตัว Wi-Fi ของเราหรือว่าตัวเน็ตที่แชร์มาจากเครื่องโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับก็จะสามารถมาเชื่อมต่อได้นี้โดยการที่เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็ ใส่ตัวรหัสมันนะครับอันนี้ผมไม่มีรหัสของตัวนี้เนาะ ของ Wi-Fi ตัวนี้ก็เลยมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคถ้าหากว่าเพื่อนๆมี Wi-Fi ที่บ้านอยู่แล้วก็สามารถกดแล้วก็กดใส่รหัสปกติแล้วก็สามารถเข้าใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับ ต่อไปจะเป็น Data Management ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับดูพื้นที่นะครับว่าพื้นที่เราเนี่ยนะครับ Free Space หรือพื้นที่ว่างมันเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็น ทางด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นโชว์ลักษณะของ System Memory ก็คือเป็นพื้นที่ของตัวเครื่องเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือจะเป็น64 กิกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ micro SD card อันนี้จะเป็นของผมเนี่ยใส่ไป512 256 กิกซึ่งปัจจุบันมันว่างอยู่ 924 MB นะครับมันก็จะโชว์มาเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือเป็น manage software นะครับหากเรากดเข้าไปโดยกด A เพื่อยืนยันเนี่ยนะครับ มันก็จะโชว์ว่าเกมในแต่ละเกมของเราที่มีอยู่เนี่ยมันใช้พื้นที่ไปกี่กิกนะครับยกตัวอย่างเช่นเกม Hogwarts Legacy ตัวนี้นะครับใช้ไปอยู่ที่ 16.2 กิกะไบต์นั่นเองนะครับซึ่งมันกินพื้นที่ในส่วนของ micro SD card นะครับหากเรากด A เข้าไปในเกมนั้นเนี่ยนะครับกด A ปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่าโอเคภายในพื้นที่ที่มันกินไปเนี่ยมันกินอะไรไปบ้างหนึ่งคือมันกินซอฟต์แวร์ของตัวเกมครับ2คือมันกินตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ของมันแล้วก็3ก็คือจะเป็น DLC หรือว่าเนื้อเรื่องเสริมในเกมนั้นนะครับก็จะมี รายละเอียดเหล่านี้ที่มันไปกินพื้นที่อยู่ใน micro SD card เนาะนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกด delete software ได้เนาะหรือว่าลบเกมออกไปนะครับ ก็สามารถมาลบได้จากตรงนี้เลยนะครับก็จะโชว์ทุกเกมหรือว่าทุกแอปพลิเคชันของเราที่มันมีอยู่ในตัวเครื่องนะครับว่าโอเคแหละมันกินพื้นที่ไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็น user ของเราเนี้ยเริ่มสมัครตัวเวลาที่เราเข้าไป Nintendo eShop อะครับก็จะต้องไปสมัครบัญชีใช่ไหมมันก็จะมีให้ตั้งชื่อนะครับแล้วก็เลือกเป็นโปรไฟล์ตัวเครื่องเนี่ย nickname ไอคอนเราสามารถ edit ได้แบบนี้นะครับ character เนี่ยเห็นไหมมีหลายๆ character เลยนะครับ เราก็เลือกแล้วแต่เรานะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นธีมเราก็เลือกได้เราชอบธีมแบบไหนธีมขาวไหมหรือว่าจะเป็นธีมมืดแบบนี้ผมเลือกเป็นธีมมืดเพราะมันไม่แสบตาดีนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับต่างๆนะครับดาวน์โหลด complete เนี่ยเราจะให้มันแจ้งเตือนไหมอะไรเนี่ยนะครับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเพื่อนนะครับอะไรต่างๆเราก็สามารถมาตั้งค่าในตรงนี้นะครับ Sleep Mode ตัวเนี้ยจริงๆควรที่จะเปิดไว้นะครับก็คือ Auto Sleep เนี่ยนะครับไอ้พวกเนี้ยควรตั้งไว้ประมาณ15นาที10นาทีหรือ3นาทีก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าควรตั้งไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นหากเราไม่ได้ตั้งไว้แล้วโหลดเกมทิ้งไว้เนี่ยจอมันจะ burn ได้นะครับอาจจะเสียไปได้นะครับยิ่งเป็นตัว OLED เนี่ยนะครับจอค่อนข้างแพงนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว controller แล้วก็เซนเซอร์นะครับตรงนี้เราสามารถ change นะครับหรือว่าเปลี่ยนตัว Joy-Con ตรงนี้ของเราเนี่ย ไปเป็น 2 จอยได้ก็คือเล่นกับเพื่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถมา change ตัวแรกนี้ได้นะครับกด change ลองกดดูมันจะให้เราตั้งค่าแบบนี้นะครับ หากเราตั้งเป็นจอยเดียวเนี่ยนะครับ เราก็แค่กดปุ่ม L ด้านบนกับปุ่ม L กับ R นะครับ กดพร้อมกันค้างไว้ นี่ครับ หรือว่ากดนี้เป็นย้ำก็ได้ โอเค อันนี้มันให้ถอดจอยเนาะ เดี๋ยวผมลอง ถอดนะครับ แต่ว่ามันต้องเปิดบลูทูธไว้ก่อนนะ ถึงจะถอดแล้วก็มาเชื่อมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใครเล่นแบบ2จอยหรือว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับ ให้เราถอดออกมาเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็ ตั้งค่าเป็นแบบนี้ ครับ กด ปุ๊บหนึ่งครั้งมันจะขึ้นเป็น ตรงนี้เห็นไหมมันจะก็เป็นจอยหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนอีกจอยหนึ่งนะครับ ก็คือจอยฝั่งนี้ก็คือกดเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ กดปุ่มยืนยันนะครับ ก็คือมันให้กดฝั่งนี้เนาะ โอเค เท่านี้นะครับ จอยมันจะเป็นจอยที่เล่น2คนแล้วนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันเนาะ นะครับ โอเค แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะขอตั้งเป็นลักษณะที่เป็นแบบจอยคู่นะครับ โอเคผมจะเช้งตัวคลิปใหม่นะครับ อันนี้ไว้สำหรับ2คนเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเรื่องเกี่ยวกับ control แล้วก็เซนเซอร์นะครับ อันนี้จะเป็น TV Setting นะครับ TV Resolution นะครับ อันนี้เรา ปรับยังไงมันก็เป็น 480p อยู่แล้วนะครับ ต่อให้เป็น Automatic หรือว่าจะเป็น 480p นี้ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นอะไรเหมือนกันเลยนะครับ RGB Range ตรงนี้เราอาจจะเลือกเป็น Full Range ก็ได้นะครับ ก็คือเต็มที่เลยเนาะ หรือว่าจะเป็น Limit Range ไหมจำกัดไหมหรือว่าจะเป็นเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเปิดเป็นเต็มที่เวลาที่เราเล่นบนจอทีวีเพื่อได้อรรถรสในการเล่นนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น System ปกติ System Update ก็คือเราอัปเดตเครื่อง อัปเดต dock ไหม ก็คือ จะเป็นลักษณะของ ตัว dock ที่เป็นตัวจอยอะไรเงี้ย เราก็ต้องอัปเดตนะครับ พวกจอยพวกนี้นะครับ มันจะต้องอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิด error ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยว ถัดไปจะเป็นการรีวิวตัวของสเปคเครื่องแล้วนะครับ ว่ามีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ครับสำหรับตัวสเปค Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับ อย่างแรกก็คือหน้าจอเนี่ยมีขนาดกว้างทั้งหมด 7 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1280 x 720p นะครับ เวลาที่ต่อหน้าจอจะแสดงผลเป็นลักษณะของ 60 frame rate นะครับ บางเกมก็สามารถเล่นโดยแสดงผลออกมาเป็น 60 frame rate ได้นะครับ แต่ว่าเกมบางเกมที่เป็นแบบ Capcom หรือว่าเป็นตัวที่มาจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอามาลงในตัวเกมที่เป็น Nintendo Switch ตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงผลได้ส่วนใหญ่จะเป็น 30 fps นะครับ อย่างมากนะครับ ตัว GPU นะครับ หรือว่า CPU ใช้เป็น NVIDIA Tegra Processor นะครับ ซึ่งสามารถเทียบความแรงได้กับตัว NVIDIA ประมาณ 50 อะไรประมาณนั้นได้นะครับ โดยแบตเตอรี่เนี่ยสามารถเล่นได้ถึงประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ โดยมีความจุอยู่ที่ 4,310 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ราคาปัจจุบันในท้องตลาดปกติจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทต้นๆนะครับถึง 9,000 บาทเนาะซึ่งช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นจาก Shopee หรือ Lazada ก็แล้วแต่นะครับ ตัวเครื่องนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 8,200 บาทนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเห็นอยู่ตามLazada หรือว่าตาม Shopee เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆแล้วนะครับ 8,000 บาท โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในเรื่องของข้อดีข้อเสียตัว Nintendo Switch นะครับ ขอบคุณครับ